ค่ะพาไปดูในส่วนของสภาผู้นำชุมชน จับมือค่ะกับอบต.บาโงยโดยการเปิดตลาดนัดค่ะบาโงยซือยาตีชุมชนน่าอยู่สีเขียวอาหารปลอดภัยซึ่งมีชาวบ้านเข้าร่วมกันอย่างคึกคักค่ะ ที่อบต.บาโงยอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะก็ได้จัดให้มีการเปิดตลาดนัดบาโงยซือยาตีชุมชนน่าอยู่สีเขียวอาหารปลอดภัยขึ้นโดยมีชาวบ้านในพื้นที่ของหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 รวมไปถึงค่ะโรงเรียนผู้สูงอายุบาโงยซือยาตีและประชาชนทั่วไปนำสินค้าและผลผลิตทางการเกษตรของชุมชนค่ะมาวางจำหน่ายในตลาดแห่งนี้โดยเฉพาะค่ะพืชผักปลอดสารพิษนานาชนิดที่ปลูกกันอยู่ในชุมชนหรือว่าหมู่บ้านนะคะซึ่งทางตลาดก็จะเน้นการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยเป็นตลาดนัดสีเขียวที่ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะขณะที่มีส่วนราชการแล้วก็ประชาชนเองก็ให้ความสนใจนะคะมาเลือกซื้ออุดหนุนกันอย่างคึกคักค่ะโดยชาวบ้านที่ขายข้าวยำบอกนะคะว่าผักที่นี่ขายถูกมากแต่ละชนิดค่ะกำหนึ่งเนี่ยขายอยู่ที่ราคา 5 บาทถึง 10 บาทเท่านั้นที่สำคัญเป็นผักปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคอีกด้วยซึ่งนายยาการิยาสิมะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโงยบอกค่ะว่าสำหรับการเปิดตลาดนัดชุมชนนี้เป็นการสรุปผลงานทั้งปีซึ่งเป็นงานโครงการของชุมชนน่าอยู่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.ซึ่งให้หมู่บ้านละ 100,000 บาทค่ะมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนค่าครองชีพลดรายจ่ายและก็เพิ่มรายได้ในครัวเรือนค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีแต่ละหมู่บ้านนะคะที่ได้รับการสนับสนุนนำผลผลิตทางการเกษตรมาวางจำหน่ายเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในหมู่บ้านค่ะนอกจากนี้ก็จะมีการเปิดเวทีสรุปผลการดำเนินงานและถอดบทเรียนสภาผู้นำชุมชนภายใต้การดำเนินโครงการชุมชนน่าอยู่อีกด้วยซึ่งทางด้านนายรอนิงเดงระกีนาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1บ้านลูโบลาบีบอกค่ะว่าเดิมจริงๆแล้วค่ะชาวบ้านที่นี่จะไม่ค่อยสนใจนะคะที่จะปลูกพืชผักสวนครัวส่วนใหญ่นิยมซื้อมารับประทานมากกว่า แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะว่าผักที่ซื้อมาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสารเคมีตกค้างซึ่งเมื่อมีกิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยใส่ใจในเรื่องของการกินอาหารหรือว่าการบริโภคผักสวนครัวมากขึ้นที่ปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ